สวัสดีครับ พบกับผม ช่างประปากับหมาตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ก็เมื่อวานนี้เป็น ช่างประปานะครับ ก็เหนื่อยนิดนึงเนี่ย <laughs> ไม่ได้มาทำ vlog นะครับโอเคก็วันนี้นะครับก็สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมี mod รถคันนี้นะครับเป็นIveco นะครับ Iveco น่าจะเป็น จำชื่อรุ่นไม่ได้อีกแล้ว <laughs> นะครับ S-Way S-Way นะฮะ Iveco S-Way นะครับ ผมใส่เป็นเครื่อง 460 นะฮะ 460 นะครับ แล้วก็ มีเสียงเครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับ เสียงเครื่องก็ผมขับให้ดูเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเสียงไม่ถูกใจก็ใช้เสียงของบราซิลได้นะครับ เสียงรวมของบราซิลนะฮะ มีตุ๊กตามาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไฟก็สวยอยู่นะครับ ไฟหน้าสวยๆเลยนะฮะ ทรงก็สวยๆเลยนะครับ หล่อๆนะครับ เตี้ยมากนะครับ เครื่องก็แรงอยู่นะครับ ถูกใจนะครับ ภายในอินเตอร์ก็หรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียวนะ <laughs> โอเค ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดและลงยังไงนะครับ กระจกเป็นแบบเว็บแคมนะฮะ ไม่ใช่เป็นเว็บแคมเลย กระจกเป็นแบบกล้องนะครับ แล้วก็กระจกด้านหน้าก็จะเป็นแบบกล้องด้วยนะฮะ กระจกตรงนี้นะฮะ กระจกเล็กๆนะฮะ เล็กๆที่มองด้านหน้ารถนะจะเป็นแบบกล้องด้วย โอเคเนาะ ก็วันนี้เปลี่ยนเว็บแคมใหม่นะครับ ก็หน้าอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ ปรับยังไงก็ไม่สว่างนะครับ กล้องมันราคาถูกก็แบบนี้นะฮะ200 กว่าบาทนะครับ เว็บแคม 200 กว่าบาท โอเค ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดลงแต่งยังไงนะครับ ไปลุยกันเลยครับผม let's go ก็เอาละครับคุณผู้ชมครับลิงก์นะครับผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะฮะก็เปิดขึ้นมานะครับเป็นลิงก์ของ Mega นะครับ Mega File นะฮะก็กดดาวน์โหลดเลยผมอันนี้รอสักครู่นะครับขนาดไฟล์300 เมกนะครับผมเรียบร้อยแล้วโอเค ทีนี้ก็ show all นะครับผม show in folder ครับผม ปิดเบราว์เซอร์ออกไปนะครับเราได้เป็นไฟล์ .zip มานะครับ โอ้ดูข้างในก่อนโอ้โห งานนี้ต้อง ทีละขั้นตอนแล้วล่ะนะครับเอาทีนี้เปิดไปตำแหน่งโฟลเดอร์ document ครับผมแล้วก็ไปตรง Euro Truck ครับไปตรง mod ครับ ลากมาด้านข้างตรงนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ เปิดไฟล์บีบอัดขึ้นมานะครับผม ก็ลากคุมทั้งหมดนะครับ5ไฟล์ด้วยกันนะครับ5ไฟล์ ลากใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เข้าเกมแล้วครับแล้วลองไปแต่งกันดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบกับNew Brazil Map แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ mod เข้าไปก่อนนะครับใส่ mod รถเข้าไปก่อนเนาะอย่าเพิ่ง <laughs> เข้าเกมนะครับ โอเค โอ้โหติดรถอีกอันนี้ mod พ่วงเนาะอันนี้ mod ล้อออกไปก่อน mod พ่วงผมจะเอาไม่เอาออกนะครับอ่ะ ทีนี้ใส่เข้าไปเลยครับผมนี่ HBB นะครับก็ มีอยู่5ไฟล์นะครับตัวนี้ด้วยนะครับเสียงนะครับมี mod เสียงมาให้ด้วยนะไม่ต้องไปโหลดแยกแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับผมประมาณนี้เลยนะครับ5ไฟล์นะครับ เนาะไม่รวมพ่วงนี่ผมสอนสัปดาห์ที่แล้วไปเรียบร้อยนะครับไปย้อนดูได้นะฮะ อ่ะทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับคุณผู้ชม มีช้านิดหนึ่งนะครับกดโหลด พอดีผมเอา mod เดิมออกครับมันเลยเด้งขึ้นมาแบบนี้เนาะกดโหลดเข้าไปเลย ทีนี้ก็รอสักครู่ครับผมรอสักครู่เสร็จละนะครับเดี๋ยว ผมต้องขายรถเดิมก่อนนะครับขอดูติดงานครับผมเดี๋ยวขอเคลียร์ garage ก่อนเดี๋ยวดู garage ก่อนครับว่า น่าจะต้อง cancel job ก่อนมันติดอันนี้อยู่ติด job อยู่ครับ ขายรถเข้าไปขายรถก่อนนะครับขายคันเดิมเคลียร์ให้เสร็จ เรียบร้อย ทีนี้ไปตรง truck dealer เลยครับผม truck dealer นะฮะแล้วก็ mod dealer นะครับ mod dealer ตรงที่กล้องผมอยู่ตรงนี้นะครับ asset mod dealer นะฮะ โอเคขึ้นมาละ Iveco นะครับ S-Way นะครับ S-Way 2020 นะฮะ ตัวนี้นี่ หายากอยู่นะผมว่า แต่ก่อนมันต้องซื้อนะครับ mod ตัวนี้นะครับผมเคยเหมือนแบบจะใกล้จะโหลดเคยหาโหลดอยู่นะครับแต่มันต้องซื้ออะครับผมก็เลย ไม่ได้เอามาลงนะครับตอนนี้ก็มีฟรีแล้วก็เอามาเล่นซะ มาดูช่วงล่างครับผมหัวนั้นมีแบบ2แบบนะฮะ โอเคผมเอาแบบที่2นะครับ ช่วงล่างก็จะมี 4x2 แบบธรรมดาแล้วก็แบบโลนะครับ แล้วก็ 4x2 แบบอะไรเนี่ยถังแบบกลมๆเหรอเฮ้ยเท่จัง <laughs> อันนี้โลด้วยนะครับ มี 62 2 ก็มีนะครับ 62 ก็มีเนาะ62 ก็สวยอยู่นะครับ ผมเอาเป็น ตัวนี้ละกันนะครับ เอ๊ะแต่อันนี้มันก็สวยคนละแบบนะผมว่า เดี๋ยวถังน้ำมันมันแต่งได้เปล่าไม่ได้ฮะแต่งไม่ได้ก็ ผมเอาเป็นอันนี้ละกันนะครับ 4x2 แบบโลแล้วกันนะครับ ไปดูเครื่องยนต์บ้างคุณผู้ชม เครื่องยนต์เมื่อกี้เรา เป็นมอดเสียงเข้ามาเนาะ ผมใส่เป็น570ละกันนะครับ เกียร์ครับผม12 6 16 ประมาณนี้นะครับ12 6 16นะ <laughs> อันนี้เลือกตามใจนะครับว่าชอบแบบไหนเนาะ ดูค่าตรงนี้ด้วยนะครับว่า เราจะเอาไปบรรทุกอะไรนะครับ ออนอันนี้แหละนะฮะภายในล่ะอันนี้แล้วก็ standard ต่างกันตรงไหนเนี่ยสีครับผมมาดูชุดสีบ้างนะฮะ paint job ครับผม สีแต่งนี่จะมีให้อยู่กี่แบบเนี่ย 7-8 แบบนะครับ อ๋อผมมันต้อง ไม่แดงก็เขียวไม่เขียวก็เหลืองนะ ส้มก็ได้อยู่นะครับผมว่าสีเขียวก็สวยดีนะสีแดงมันบ่อยแล้วไงวันนี้ขอเป็นสีเขียวแต่กันเนาะ แล้วก็มีสี metallic มาให้ด้วยนะครับมี custom pool ครับก็ ลองเลือกดูนะครับว่าชอบสี metallic ก็แต่งได้นะครับ custom metallic นะฮะจะเขียว metallic ก็ได้นะครับมันจะเงาเงานิดนึงนะครับแล้วก็กินสเปคนิดนึงนะฮะ ของผมเอาเขียวไปไหนละอ้าว โอเค สีเขียวแล้วกันนะครับ มาดูของแต่งบ้างคุณผู้ชมนะฮะของแต่งมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ทำให้เตี้ย อันนี้เตี้ยยิ่งกว่า สวยอยู่นะอันไหนดี อันนี้ก็สวยนะครับ อันเป็นปิ้นก็สวยนะผมว่าปิ้นเนี่ย โอ้มีไฟมาด้วยนะครับไฟแต่งมานะครับ นิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ไปแต่งแยกเอานะครับฝั่งนี้ก็ใส่ R Q ด้านล่าง มาดูตรงนี้ครับ front bumper ครับผมความจริงเราต้องแต่ง front bumper ก่อนหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้มีโคมด้วยครับผม ปิ้น พลาสติกโคม สองอันนี้ต่างกันยังไงเนี่ย คนละแบบเลยนะฮะ เอาอันนี้ดีกว่านะครับอันนี้ match กว่าอันนี้ match กับข้างล่างก่อนเนาะ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นี่ เลือกเป็นปิ้นก็ได้นะครับใครจะแต่งเป็นสไตล์โครเมียมก็ได้นะครับโครเมียมก็สวยดีนะผมว่า แต่ผมชอบปิ้นมากกว่านะ <laughs> ชอบปิ้นมันสวยดีนะครับ ไฟล่ะ สองแบบเหรอแบบนี้ กับแบบนี้เหรอแบบนี้ก็สวยคนละแบบนะฮะ โลโก้ครับ ปิ้นโอ้โหปิ้นไม่เห็นอะไรเลย เลือกเป็นโคมแล้วกันนะครับ ป้ายคนขับ กระจกแล้วก็ที่บังแสงนะฮะ ออกไปก่อนนะครับกระจกตรงนั้นเอาออกไปก่อน สวยอยู่นะคุณผู้ชมผมว่า Iveco ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นปิ้นเนาะ เพราะถ้าใส่อันยาวมันจะต้องเอาอันนั้นออกนะครับกระจกด้านข้างครับผม โอ้มี เป็นแบบกล้องนะครับเป็นแบบกล้องด้วยนะครับสวยนะ ผมใช้เป็นกล้องแล้วกันนะครับมันดูเท่ดีนะครับไฮเทคนะให้ดูไฮเทคดี <laughs> บาร์ด้านหน้าตรงนี้ตุ๊กตาไฟครับผม ไฟเหลืองไฟแดงอันนี้เป็นของแต่งมีให้ด้วยนะฮะใส่ตุ๊กตาก็ได้นะครับตามผมใส่ตุ๊กตานะครับแล้วก็ใส่ไฟ ประมาณนี้เลย โลโก้ตรงนี้ครับผม ใส่ Iveco เหมือนเดิม เอามีบาร์ข้างบนด้วยครับคุณผู้ชมใส่ซ้อนกันได้เนี่ย แต่ผมว่าเวลาใส่มันจะเกะกะหรือเปล่า หาอันเล็กๆครับอันนี้นี่อันนี้ได้อยู่นะเอาตุ๊กตาไปนั่งข้างบนครับผม สวย ด้านข้างตรงนี้น่าจะเป็นแตรนะฮะ อันเกือบสุดท้ายนะครับ โอเค อันเกือบสุดท้าย โอ้จะใส่เยอะไปไหนมีไฟอินเตอร์ด้วยครับผมไฟอินเตอร์ผมเอาเป็นสี yellow แล้วกันฮะสีเหลืองฮะหมดหรือยัง อันนี้ เอาแบบเต็มก็ได้ ข้างตรงนี้ต้องมีให้เลือกแหละนะครับผมเอาเป็นปริ้นแล้วกันเนาะ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับไฟนี่ไปแต่งเอาได้นะครับทีหลังได้เนาะ ไฟยิบย่อยตรงนี้ก็ มีไฟไหม ไปแต่งเพิ่มเติมเอานะฮะ ป้ายทะเบียนครับผม ญี่ปุ่นเหรอมีป้ายญี่ปุ่นด้วย ล้อไม่มีมาให้นะคุณผู้ชมก็มอดล้อก็ผมเคยสอนไปแล้วนะฮะ ไปดูกันเอาเนาะ ฝั่งนี้ผมใส่อันไหน โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะฮะภายในมีอะไรบ้างนะฮะ Accessory นะครับผม Standard มีอยู่4แบบด้วยกันนะฮะ อันนี้สวยอยู่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ DLC หมดแล้วยัง เฮ้ยอันนี้ไม่เห็นไม่เคยเห็นนะครับอันนี้ตุ๊กตาอวกาศตรงนี้ นี่อวกาศนะผม ขนของไปอวกาศหรือเปล่าครับรถคันนี้ <laughs> ตรงนี้ล่ะตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับผมไม่ใส่แล้วกันเนาะจบโอเคมีเรียบร้อยประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลองซื้อแล้วลองทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมนะฮะซื้อเลยครับผม เราไปฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงนั้นเป็นยังไงฟังก่อนเดี๋ยวผมขอสตาร์ทก่อนนะฮะ โอเคกระจกก็ใช้งานได้ ดูฟังก์ชันหน้าจอหน่อยฮะกดตัว I ได้ป่ะไม่ได้ ไม่ได้ ปัดน้ำฝนครับผม ไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยว ไฟหน้าครับผม โอเคสวยอยู่นะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับรถคันนี้ ใช้งานได้ปกตินะคุณผู้ชมนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีแค่รถ ตัวเดียวนะครับล้อไม่เกี่ยว <laughs> มีเสียงมาให้ด้วยนะครับเป็นก็เสียงก็พอดีเลยนะครับถ้าไม่ถูกใจก็ใช้มอดเสียงรวมของบราซิลได้นะครับน่าจะสะใจกว่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับพูดไหนที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกดไลค์กดซับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม